ไปนะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่จะดีหนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราอยู่เจือชาติเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
ความสามัคคีความเข้มแข็งเกิดขึ้นได้ ด้วยใจครับ สวัสดีครับ หลาย ๆ หมู่บ้านในประเทศไทยล้วนแล้วแต่มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป วันนี้ทั่วถิ่นแดนไทยจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปรู้จักกับอีกหนึ่งความสามัคคีที่มีอยู่เต็มพื้นที่ ความอบอุ่นที่เปลี่ยนไปด้วยมิตรไมตรี กับหมู่บ้านน่ารักน่ารักที่อยากให้ลองไปทักทายกัน บ้านท่าแร่อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ลองไปทำความรู้จักหมู่บ้านนี้ให้มากขึ้น พร้อม ๆ กับนบนะครับ
ก็ดินไม่เป็นลูกรังภาษาอีสานเขาดินแห่ลูกรังอ่ะเขาดินแห่
อ๋อดินแห่คือว่าลูกลัง
ดินแห่เขาเลยตั้งท่าแร่ใช่ไหมไม่ได้มีแร่อะไรหรอก
อืม การเดินทางไปบ้านท่าแร่ใช้ถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลขสองผ่านจังหวัดนครราชสีมาเลี้ยวแยกเข้าอำเภอบ้านไผ่ เลี้ยวขวาเข้าทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามผ่านจังหวัดมหาสารคามทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสามผ่านจังหวัดกาฬสินธุ์ข้ามเทือกเขาภูพานเข้าสู่จังหวัดสกลนคร เป็นระยะทางประมาณหกร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรแล้วจากตัวเมืองสกลนครใช้ทางหลวงหมายเลขยี่สิบสองสกลนครนครพนมไปยังอำเภอท่าแร่ระยะทางยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ภายในโบสถ์นะครับของโบสถ์อาสนวิหารอัครเทวดามีคาเอลท่าแร่นะครับแล้วก็อยู่กับคุณพ่อนะครับทวีชัยศรีวรกุลครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
การทักทายของเราถูกต้องหรือเปล่าครับ ครับ
ถูกต้องครับ
อยากทราบถึงประวัติเพราะว่าที่นี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นชุมชนคริสต์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลย
ถูกต้องครับ
อยากทราบต้นกำเนิดครับคุณพ่อครับว่าทำไมที่นี่ถึงมีคนนับถือศาสนาคริสต์เยอะมากครับ
เมื่อประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีมาแล้ว นักสอนศาสนาหรือพวกเราเรียกว่ามิชชันนารี ได้ดูแลบรรพบุรุษของพวกเรา เขาเรียกว่า ผู้บุกเบิกกลุ่มแรกของชาวท่าแร่อยู่ที่สกลนคร มีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนหรือยี่สิบครอบครัวเพื่อจะได้หาที่เหมาะสมในการตั้งรกรากตั้งโบสถ์ โดยทำแพข้ามมาอีกฟากหนึ่งของหนองหาน
ครับ
มาตั้งอยู่ที่นี่แหละ และก็สร้างเป็นโบสถ์หลังเล็กๆหลังแรกเพื่อประกอบพิธีกรรม นี่นี่ที่เรานั่งอยู่นี่คือโบสถ์หรืออาสนวิหารหลังที่สามสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นี่เองนะครับ
อืมครับอย่างคุณพ่อเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเป็น
องค์องค์ที่สิบแปดครับ
องค์ที่สิบแปดนะครับ
องค์ที่สิบแปดแล้วครับ
แล้วคริสตชนที่นี่นะครับมีจำนวนประมาณสัก
ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคนเวลาที่เขาไปกรุงเทพไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยถึงเวลาเขาก็ต้องมานะ
ครับ
เช่นฤดูมาในช่วงของการฉลองวัดก็ดีหรือประเพณีหรือถึงบรรพบุรุษเนี่ยเขาจะกลับมามาร่วมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ รู้สึกจะมีคนคนตายเขาต้องตีระฆังแล้วก็ตีเพื่อจะได้ให้ชาวบ้านทราบเจ็ดครั้งผู้ชายเก้าหญิงเจ็ดคุณพ่อหรือนักบวชหญิงซิสเตอร์ตายก็ตีอีกแบบหนึ่งเพื่อเพื่อให้ชาวบ้านเขารู้ว่ามีมีคนตายเขาจะได้ภาวนาให้ ประเพณีงานศพประเพณีงานแต่งงานทุกอย่างมันจะต้องมีวัดเข้ามาที่โบสถ์ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร แบบคนตายนี่ก็ต้องเอาเข้ามาโบสถ์เพื่อจะได้ประกอบพิธีมิสซาให้
ถ้าเกิดว่าอย่างคนที่มาอย่างนบเนี่ยก็เป็นพุทธใช่ไหมครับแต่เราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงเพื่อเป็นการให้เกียรติกับสถานที่บ้างนะครับ
ครับ ก็เป็นคำถามที่ดีเนาะโบสถ์ของพวกเราก็เปิดรับต้อนรับทุกๆคนอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า เวลาเข้ามาก็เข้ามาด้วยความสำรวมแต่งตัวอะไรต่างๆให้เหมาะสม
อืม
แล้วเราเดินเข้ามาที่โบสถ์มีมุงมีหมวกอะไรต่างๆก็ถอดหมวกอะไรก็เข้ามาคุกเข่าหรือนั่ง ลำพึงหรือสวดหรืออยู่เงียบๆสามารถเข้ามาได้ครับ
ครับ
มา สวดวิงวอนขอพระเยซูได้ตลอดเวลาเลยขอพรจากท่านได้ฮะ
ครับผม
แล้วก็ส่วนส่วนที่พวกเราอยากจะมีอะไรที่อยากจะถามความเข้าใจมีการอธิบายที่ลึกๆลงไปหน่อยอยากจะถามก็เชิญไปพบ คุณพ่อได้นะคุณพ่อก็จะยินดีที่จะมาช่วยตามที่พวกเราต้องการ
ครับ ครับผม
อธิบายได้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับศาสนาของพวกเรา
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะเที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก
สุสานนั้น จะแตกต่างไปจากสุสานของศาสนาอื่นนะครับ
เติมเต็มความรัก ให้หัวใจ
จะมีหลุมฝังศพที่ปรากฏชัดเจน และก็มีไม้กางเขน เป็นเครื่องหมายประจำในหลุมฝังศพทุกหลุมนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับศาสนาอื่นนะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ ผู้อื่นผู้นับถือ
ดีใจใช่ไหม
ศาสนาอื่นมา
อะไรก็สนใจ
พบเห็นแล้วจะ เข้าใจเลยว่าโอ้หมู่บ้านนี้เป็นคาทอลิกนะครับ
ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
มาเที่ยวที่นี่นะครับมีไกด์พาเราดูบ้านสวยๆที่นี่แล้วครับพี่รำพรครับสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> พี่รำพรครับโอ้โหบ้านที่นี่มีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
สถาปัตยกรรมเนี่ยสวยงามมากอันนี้เป็นสถาปัตยกรรมของ
ค่ะ ค่ะ ผสมผสานมาทางยุโรปนะคะ เขาบอกว่าออกแนวฝรั่งเศสนะนะ
บ้านแต่ละบ้านเนี่ยครับมีอายุที่แบบค่อนข้างยาวนานมากอย่างหลังนี้นะครับคุณผู้ชมครับประมาณแปดสิบเอ็ดปีแล้วหลังนี้เนี่ยมีความสวยงามแล้วก็ยังมีการอนุรักษ์อยู่
อือฮึ ค่ะ
คนที่มามักจะมาถ่ายภาพดูความสวยงามของ
อืม
สถาปัตยกรรมทั้งหมดนี้แล้วก็ยังมีเรื่องราวของการถ่ายภาพแต่งงานด้วยเหรอครับ
อือฮึ อู้เยอะมากเลยค่ะ ซึ่งเราผ่านไปผ่านมาแต่แต่ละเดือนแต่ละครั้งเราจะเห็นน่ะ แล้วก็ดู
เขาจะมาใส่ชุดมายืนถ่ายกันอย่างนี้แหละฮะ
ใช่ค่ะ และเราก็ดูออกเลยว่า เอ๊ะ ไม่ใช่คนท่าแร่เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่คนสกลนครด้วยต้องเป็น
โอ้มาจากต่างถิ่นเลยเหรอฮะ
ค่ะจากต่างถิ่นเลยค่ะแล้วก็ใส่ชุดวิวามาเลยฮะ
อื ม
เหมือนเหมือนกับที่เขาถ่ายหนังอะนะ มันมีอะไรแผ่นอะไรไอ้กลมๆนะขาวๆอะนะเขาเอามาโอ้
อ่าฮะ อ๋อเอาไว้สะท้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอ่า
โอ้ นั่นแหละ โอ้
<laughs> ก็คือมาถ่ายรูปแต่งงานเพราะว่าเขาเห็นว่าที่นี่สวย
อืม ค่ะ ภูมิใจภูมิใจมากๆเลยค่ะ
บ้านของใครครับที่นี่
เดิมเจ้าของนะเป็นชาวเวียดนามนะคะชื่อองค์เหลือง
ครับผม
ถัดไปนี่เป็นของขององค์เด
อันนี้ อ๋อ
อ่าถัดไปอีกก็เป็นขององค์บังคำว่าองค์นี่หมายถึงนายนะ
องค์เหลือองค์เด สมัยก่อนเนี่ยนะครับบ้านที่จะเป็นเป็นปูนอย่างนี้ได้ต้องมีฐานะแต่สมัยนี้ถ้าไม่รวยจริงบ้านไม้ไม่ได้นะครับ
ใช่ ถูก
โหนี่คืออีกหลังหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็มีเขียนด้วยนะครับว่าคฤหาสน์อุดมเดชวัด แสดงว่าที่นี่เนี่ยจะมีคนที่ถือนามสกุลนี้เยอะมากไหมครับอุดมเดช
ค่ะ ถือว่าเป็นต้นตระกูลก็ว่าได้เลยนะ ต้นตระกูลอุดมเดชเลยล่ะ
สีหลังนี้จะเป็นออกสีส้มๆเป็นสีดั้งเดิมแบบนี้เลย
ก็สีดั้งเดิมเนาะ ค่ะค่ะ
นี่เป็นอีกหลังหนึ่งที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับเขายังอนุรักษ์กันเอาไว้ด้วย
นี่เป็นจุดหนึ่งที่พวกเราอนุรักษ์ไว้อยู่ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ที่แห่งนี้ก็มีเจ้าของเขา เทศบาล ก็เคยขอขอซื้อเป็นกรรมสิทธิ์ แต่เขาก็ยังไม่ไม่ขายครับ แต่ให้เราดูแลภายนอก ถ้าเป็นเทศกาลใหญ่ ๆ อย่างนี้ก็เปิดให้เราเข้าไปเข้าไปจัดการ ถ้าเป็นเทศกาลคริสต์มาสอะไรเราจะตกแต่งช่วยตกแต่งสถานที่แห่งนี้ครับ ให้เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยว ชอบ รู้สึกว่า นักท่องเที่ยวชอบมากครับ
บ้านท่าแร่นะครับที่นี่เนี่ยถ้ามาแล้วลองมากินอาหารนะครับหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้ดูนะครับก็จะเป็นบ้านแบบทรงโบราณอย่างที่น้องพาไปดูนั่นเองนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในตระกูลด้วยใช่ไหมครับอุดมเดชใช่ไหมครับ นี่อยู่ในอุดมเดชด้วยแล้วก็มาขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับเข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นบ้านของตระกูลอุดมเดชเหมือนกัน
อุดมเดช
นะครับแต่ว่าก็เข้ามาทุกๆบ้านเราจะเห็นนะครับว่าด้านในนี้ก็จะมี
พระแท่น
อ๋อเป็นพระแท่นเหรอครับเขาเรียกว่าเป็นพระแท่น
ค่ะ ค่ะพระแท่นค่ะพระแท่นแม่พระ
ครับผม ที่ ของแม่พระหรือว่าพระแม่มารีพระมารดาของพระเยซูใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะก็นี่แหละครับวิธีการเข้ามาด้านในคุณผู้ชมอาจจะนับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เมื่อเราเดินเข้ามาแล้วสิ่งที่เราทำได้หรือว่าเป็นการเคารพนั่นก็คือการทำยังไงครับ
อ่า อืม อืมไหว้ไหว้ค่ะไหว้ธรรมดา
ไหว้เหมือนพุทธเนี่ยครับ
ค่ะไหว้ธรรมดาจ้าค่ะค่ะไหว้
แบบนี้แค่นั้นเอง
เป็นบ้านของเอกชนคนหนึ่งที่หลังใหญ่ที่สุดที่ไม่เคยปรากฏในแถวนี้ และตอนนั้นยังเป็นป่าดงอยู่เกิดมีตึกสามหลังใหญ่ๆปรากฏขึ้นมาท่ามกลางป่าดงนะครับ
เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก
จึงเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากอย่างหนึ่งนะครับ
เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่จะดีหนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินแผ่นดินของเรามาเกินชาติเย้าอยู่ร่วมกันไหม
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
ไม่แปลกนะครับถ้าเกิดว่าเรามาที่บ้านท่าแร่แล้วจะเห็นว่าทุกๆบ้านมีดาวติดอยู่หน้าบ้านกันเรียงรายเต็มไปหมดนี่นะครับมันมีที่มาครับเพราะว่าเป็นพิธีอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นประเพณีนะครับของชาวท่าแร่ที่นี่นั่นเองนะครับเพราะเขามีพิธีแห่ดาวนั่นเองครับซึ่งตอนนี้ แม่หนึ่งนะครับแล้วก็ผองเพื่อนครับกำลังทำดาวกันอยู่เลยนะครับแม่ดาวครับสวัสดีครับผองเพื่อนทุกคนและสาวๆครับ
จ้า
<laughs> สาวๆทุกคนครับอยากรู้เหลือเกินครับว่าพิธีแห่ดาวเนี่ยเป็นเป็นพิธีที่มีความหมายยังไงบ้างครับแม่ครับ
นี่ความหมายเป็นวันคริสต์มาสที่พระเยซูเจ้าบังเกิด
อ๋อ มีวันวันที่กำหนดด้วยใช่ไหมครับ
วันที่กำหนดคือคืนวันที่ ยี่สิบสี่ธันวาคม
อืม
คือว่าในสมัยก่อนพระเยซูเจ้ามาบังเกิดไถ่บาปของมนุษย์นะคะมาเกิดเป็นมนุษย์เพิ่นอยู่บนสวงสวรรค์นู่น
ครับ อืม
ป่านนี้เราก็อยู่ในละแวกบ้านเมือง คนละบ้านคนละเมือง แต่ไม่มีจดหมายไม่มีโทรศัพท์สมัยก่อน
อืม
ก็แหงนบนท้องฟ้า เอ๊ะแต่ดาวสวยงามสดใสมาก ไปต้องตามดาวนี้ไป ไปดู พอไปถึงจุดเดียวกันก็มองเห็นแสงสว่าง มีพระกุมารนอนในรางหญ้า เป็น รัศมีสวยงามมาก ก็เลยพากันจัดงานก็ว่าเป็นคริสต์มาส ก็จัดงานรื่นเริงกันแบบนี้แหละค่ะ
เกี่ยวไหมครับว่าทุกคนในบ้านท่าแร่เนี่ยจะต้องทำดาวได้ทุกคนเลย
เกี่ยวค่ะ ต้องมี ต้อง
ต้องเป็นทุกคนเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าบ้านไหนนะครับที่ไม่ว่างหรืออาจจะไม่มีเวลาในการทำอาจจะทำงานอยู่นั้นไม่ต้องห่วงครับมาหาแม่หนึ่งมาซื้อที่นี่ได้เพราะที่นี่เขาทำขายกันอยู่
มาซื้อกับแม่หนึ่งเลย <laughs> ทำขายทุกขนาด
ใช่ฮะ
เล็กใหญ่ตามไซส์ที่ต้องการ
นี่
มีการแห่ดาว ถึงสองประเภทด้วยกัน
ครับ
แห่ดาวแบบดั้งเดิมแบบมือถือมือถือแล้วก็เดินแล้วก็มีเทียนจุดข้างในแล้วก็รอบโบสถ์แล้วก็เข้าร่วมพิธีกรรม
ครับ
แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งคือประเภทการแห่ดาวแบบสมัยใหม่ คือเราจะประดับประดา <coughs> การแห่ดาวนี้ขึ้นบนรถยนต์แล้วก็ประดับประดา มีแสงสีเสียงที่งดงามขึ้นอันนี้เป็นแบบสมัยใหม่
มี ตลาดคนเดินก็เอาลงไปขาย
อืม อ๋อ
อืม
น่าสนุกนะครับวันนี้ก็จะมีความครึกครื้นมากๆเลย
ก็สนุกนะ คือคืน
ไม่ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นชาวคริสต์เท่านั้นนะครับชาวพุทธหรือว่าคนที่นับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่สามารถมาเที่ยวกันได้
โอ้ยพุทธก็มา ได้เหมือนกัน จ้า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 
นะครับมาแลกเปลี่ยนศาสนามาเรียนรู้นะครับเรื่องราวต่างๆของวิถีชีวิตที่นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับในการทำดาวของหมู่บ้านนะครับที่ท่าแร่แห่งนี้ครับ
จ้า
เห็นดาวทองสองสีรุจีแจ้งบอกเขตสำแดงถึงพระบุตราว่าพระองค์ทรงธรรมอันล้ำเลิศลงมาบังเกิดนาพื้นสุธากรอฮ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 อริอา Is and chances day A O
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นดีหนังนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราเดือนชาติเจ้าอยู่
แม่แม่ทุกคนที่บ้านน่ารักแล้ว
ดีใจใช่ไหม
ที่ตลาดก็ไม่แพ้กันนะครับทุกคนแบบอารมณ์อารมณ์ดีตลอดเวลายิ้มแย้มแจ่มใส
อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ
ทักทาย
ที่ทั่วถิ่นแดนไทย
และสิ่งสำคัญครับ เราได้ภาษาเพิ่มเติมมาด้วยภาษาอีสานอย่างฟักทองเนี่ยเขาเรียกว่ามะอึมาตลาดได้ความรู้ใหม่ครับภาษาอีสานนะครับเขาเรียกว่า มะอึภาษากลางเรียกว่าฟักทองแต่ถ้าดอกล่ะครับดอก ดอกมะอึ ปลาเข็มหรือปลาในหนองหานนะครับนี่นะฮะ เอามาทำเป็นแดดเดียว
เราทำเป็นแดดเดียว
ช่วงนี้หน้าร้อนนะฮะไข่มดแดงก็เยอะนี่ก็เป็น ถือว่าเป็นอาหารอย่างหนึ่งนะครับของคนภาคอีสานนะครับรสชาติอร่อยมากอาหารอย่างหนึ่งของคนเวียดนามนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีเชื้อสายเวียดนามพี่เป็นคนเวียดนามได้ไหมครับ ลูกครึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่า ปักหม้อ ปักหม้อนะครับปักหม้อ พี่เข้าใจดีครับซื้อดอกไม้ แถมถั่วให้ไปกินฟรี <laughs> ขนมอะไรฮะ เขาเรียกว่าขนมอะไร
ภาคอีสานเขาเรียกดอกบัว
ทางนี้เขาเรียกดอกบัว อ๋อ ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารการกินนะครับมาถึงที่นี่ได้เจอกับแม่วีครับ แม่วีนี้พูดได้คำเดียวครับว่า สุดยอด
เอาเมียมาด้วยทำไมไม่บอกกันละละละ
จ้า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  มาถึงก็ต้อนรับด้วยการทำปลาร้าทรงเครื่องให้ทานก่อนอร่อยมากครับ แม่วีจ๋าหิวแล้วหิวแล้วแม่อยากทำอะไรน้ำกินบ้างแม่
โอ้แม่จะแกงเปรอะหน่อไม้
มีอะไรบ้างครับที่ต้องใส่ในแกงเปิดเนี่ยฮะ
มีเห็ดฟักทองบวบดอกฟักทองแล้วก็ใบแมงลัก
อ๋อก็ส่วนมากก็จะเป็นผัก
ค่ะ ค่ะเป็นผักเป็นผักค่ะหาได้ในท้องถิ่น
แล้วก็หาได้ในท้องถิ่น อืมนะฮะในชุมชนที่นี่นั่นเองนะฮะ
ค่ะนอกจากนั้นก็มีหน่อไม้หน่อไม้สดเอามาแล้วก็ต้ม
อืม ใส่น้ำใบยะนางใส่ปลาร้าไหมฮะ
ค่ะ ใส่ค่ะ
ต้องใส่ด้วยโอ
ใส่สิ
้
แล้วก็มีเกลือ
อืม
เขาเรียกว่าข้าวเบื่อข้าวที่เราไอเนี่ยเออข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ ก็คือเอาเอาข้าวเหมือนข้าวเหนียวไปตำนะครับ
ค่ะ ค่ะ มีนึ่งปลาจิ้มแจ่วคนทะเลชอบกินปลา
ชอบกินปลาด้วยกินแล้วฉลาด
ค่ะ
ที่เขาลงข่าวว่าทะเลกินหมาน่ะขอขอประกาศด้วยว่าไปไปสื่อให้เขาฟังด้วยว่าไม่ใช่
อ่า
กินไปทำไมปูปลาอาหารเยอะแยะขนาดวายังมีและขณะนี้ไปหาวา อาหารการกินไม่ต้องถ้าคนไหนขยันไม่ต้องไปซื้อ
อ๋อ
ต่อ
อันนี้คืออะไรครับแม่
ต่อไปในนี้มันจะมีพริก
อืม
กับข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ
ข้าวที่เราแช่แล้วเรามาใส่ในนี้
อ่าข้าวเหนียวที่ตำตำตำนี่นะครับข้าวเบื่อ
อ่า มีพริกด้วย
ครับ
มีเกลือนิดนึงอ่าเสร็จแล้วเพื่อให้รสมันเข้มข้นมันอร่อยมีปลาดุกตึงมาต้มแล้วก็แกะเอาเนื้อมัน
อื ม เอาเนื้ออย่างเดียวเข้ามาใส่
ตำใส่ค่ะตำใส่ด้วยกันในนี้
อ่า ตำลงไปปุ๊บรวมกันแล้วใส่น้ำน้ำต้มน้ำ
ค่ะ น้ำนี่แหละน้ำมะยะนางนี่แหละค่ะ
น้ำยานางใส่ผสมลงไป
ค่ะใส่
หลังจากนั้นก็จะตำตำเรียบร้อยก็เอานำมาใส่ในนี่เลย
ค่ะใส่ในหม้อเลยเนาะ
เดือดเรียบร้อยแล้วโอ้โห
เออ เจอแต่คนเจ้าชู้หลายใจ เขามีรักเอาไว้ให้ ส่วนใจนั้นร้อยเล่ห์ลวง
มีปลาต้มเค็มอะไรฮะปลานิลต้มต้มเค็มใช่ไหมฮะ
ปลานิล จ้า จ้าจ้า
ค่ะนี่
ทำไมเมนูนี้ถึงอยากแนะนำให้นกกินนะครับ
เคยทำแบ่งให้ลูกให้หลานกินอยู่บ้านล่ะ
อืมแล้วเขาก็ชอบ
เออก็ว่าชอบอ่ะ
อ่าก็เดี๋ยว
ไปขายที่ตลาดก็
ขึ้นชื่อ
แบบที่ว่าไอ้กินข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็อร่อยเราทำปลาแล้วเอามาทอดก่อนพวกเครื่องปรุงก็มีขิงมีหอมแดงมีกระเทียมมีพริกไทยแค่นั้นแหละหม้อตั้งไฟสักหน่อยแล้วน้ำตาลนำตาลเคี่ยวเอาสี
อืม ครับ อื้ ม
ไป หน้ามา นะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่จะดีหนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมา
เอาละครับ ต้องมีการไหว้ก่อนทานข้าวด้วยไหมครับ ของศาสนาคริสต์ต้องมีไหมครับ ต้องขอบคุณพระเจ้าด้วยไหมครับ
ทำทำขอบคุณพระเจ้าต้องทำอย่าง
เราต้องขอบคุณ
ค่
นี้
ด้วย อ๋อ
ะ
ก่อนที่จะทานข้าวเอาละมาบอกนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่เราทำไปมีอะไรบ้าง มีแกงเปลือนะครับ
ค่ะ
มีปลาจิ้มแจ่วปลานึ่งจิ้มแจ่วนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ปลาต้มเค็ม
ปลาต้มเค็ม
อ่าเป็นปลานิลนะครับ
ค่ะแซ่บอย่าบอกใครแซ่บ
แซ่บแซ่บ <laughs>
มากๆเลยอาหารอีสาน
อ่า หายเหรอ กินให้อร่อยที่สุดครับเท่าที่จะทำได้ ให้เขารู้
ค่ะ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 
มาท่าแร่นะครับ ขนมพื้นถิ่นที่นี่นะครับก็มีเหมือนกัน อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขนมดำ เราใช้อะไรที่เป็นสีออกดำๆแบบนี้ครับแม่
ค่ะใบป่านนี่จ้ะ
ใบปาน
จ้ะ
ใบปานนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ
จ้ะ มันซื้อมามันแห้งอันนี้ค่ะเอามาต้มมาบีบน้ำ
บีบน้ำอีกทีหนึ่ง
น้ำให้แห้งๆแล้วก็ไปบด ค่ะไปบด
อ๋อแล้วก็ไปบดอีกทีหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
แล้วถึงจะได้สีที่ออกมาเป็นสีดำ
จ้ะสีดำเออ
แบบที่อยู่ในในถ้วยนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะงาใช้ด้วยงาดำน่ะ
งาดำ
จ้ะให้มันให้มันเพิ่มดำไปอีกจ้ะ
อ๋อ เอางาดำมาป่น
ค่ะมาป่นว่าคั่วก่อนงาน่ะ
อ๋อคั่วก่อนแล้วป่นแล้วผสมลงไป
จ้ะจ้ะ
ซึ่งจริงๆแล้วก็ทำยากเหมือนกันไม่ได้ทำง่ายๆ
ค่ะโอ้ยยากทั้งสามวันก็ได้
สามวันกว่าจะได้
<laughs>
โอ้ แน่นอนต้องมีแป้ง เราใช้แป้งอะไรครับแม่
แป้งข้าวเหนียวสองส่วนข้าวเจ้าส่วนหนึ่ง
ไส้นี่จะเป็นไส้อะไรครับแม่
ไส้ไปว่าถั่วเหลือง
มีถั่วเหลือง
จ้ะ
มะพร้าวนี่ต้องเป็นมะพร้าวแบบไหนครับ
ยังไม่เก๋นะ
อ๋อ ยังไม่แก่มากซึนทึก
ทึกทึกนั่นแหละจ้ะ
แล้วก็มี
น้ำมันไม่ใส่
เขาเรียกว่าเป็นการแต่งกลิ่น
จ้ะจ้ะแต่งกลิ่นจ้ะจ้ะ
นะครับเราใช้กลิ่นนมแมวนี่นะครับ แค่สองหยดพอ
เออ
และนี่คือไส้ที่สำเร็จออกมาแล้ว
จ้ะสำเร็จแล้วจ้ะ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก
นะฮะ
เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่จะดีหนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินแผ่นดินของเราลูกเรือชาติเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ
มาตรงนี้
ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
อืม แป้งนุ่มมากครับ ว่าแล้วว่าทำไมถึงนวดนาน แล้วไส้นะครับหอมมากเลย มีทั้งกลิ่นของมะพร้าว ความมันความหวานพอดีครับ ไม่ได้หวานจนเลี่ยนนะฮะ อร่อยลงตัวเลยทีเดียวครับ สำหรับการเดินทางมาที่บ้านท่าแร่ในครั้งนี้นะครับ รู้สึกมีความสุขครับ สุขใจครับที่ได้เห็นความรักความอบอุ่นของคนที่อยู่ที่นี่นะครับ แถมยังได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาครับ ซึ่งเราได้ปฏิบัติตัวถูกกับการได้เข้ามาอยู่ในชุมชนคริสตชนที่นี่ ชาวคริสต์ที่นี่น่ารักครับ ได้เห็นสิ่งปลูกสร้างนะครับที่มีความสวยงามพูดได้เลยครับว่า ชาวท่าแร่เขาโชคดีครับ ที่มีสิ่งปลูกสร้างสวยงามขนาดนี้ ให้พวกเขาได้ดูแลได้รักษาแล้วส่งต่อให้กับลูกหลานต่อไป และมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกได้ว่า อดีตของท่าแร่งดงามขนาดไหนครับ ก่อนกลับนะครับแล้วก็ได้เดินทางมากราบสักการะนะครับ พระธาตุเชิงชุมวรวิหารครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็เป็นโบราณสถานสำคัญของชาวสกลนคร และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยพุทธในจังหวัดสกลนครอีกด้วยนะครับ ที่นี่มีสถาปัตยกรรมนะครับ แล้วก็รวมถึงมีประติมากรรมแบบล้านช้าง ซึ่งมีความสวยงามตระการตามากๆเลย แล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีของนบอีกด้วยครับ วันนี้เป็นวันพระ ก็เลยได้เข้าไปทำบุญแล้วก็ไหว้พระก่อนกลับอีกด้วยสำหรับการเดินทางในทริปนี้พูดได้เต็มปากเลยละครับว่า สุขจริงๆ สุขทั้งหัวใจ สุขทั้งที่เห็นรอยยิ้มของทุกคนที่ยินดีกันมาเยือนครับ ท่าแร่นะครับ มีอนูแห่งความสุขรายล้อมอยู่ทั่วทุกที่เลยนะครับ ไม่เชื่อ ลองมาเที่ยวดูก็ได้นะครับ ส่วนใครนะครับที่สนใจอยากติชมรายการของเรานะครับ ก็ส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ ทั้งตู้ปนอีเมล และก็แฟนเพจของเรานั่นเองนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปแล้วนะครับ ขอให้ม่วนซื่นกับการท่องเที่ยวด้วยครับ สวัสดีครับ
ไปนะมานะมานะไปนะเที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่จะดีหนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเรามาเจอชาติเจ้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย